สวัสดีครับพบกันแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับวันนี้ก็ พาน้องแก้วมณีนะครับ ไปอาบน้ำนะครับผมเนาะ มาสิไหม มาเร็ว ทำอะไรนะมา ไปอาบน้ำนะครับ เดินไปไกลหน่อยนะครับผม <coughs> อาบน้ำก่อนลักกี้นะครับแก้วมณีนะครับ ผมก็จะพาเดินไปอาบน้ำก่อนลักกี้นะครับ มาเดินเชือกเดียวนะครับเนาะ ตอนเย็นนะครับ อากาศร้อนหน่อยนะครับ อากาศยังร้อนอยู่นะครับ ตอนนี้ มาเร็ว มา ไปแล้ว <coughs> เพราะควานเดินเป็นเพื่อนนะครับ ไม่ได้ขี่ลักกี้แก้วมณีนะครับ เนื้อตัวมอมแมมเลยครับ มา ก็เดินไกลอยู่นะครับผมลักกี้ยังไม่ได้ไปอาบนะครับลักกี้นะครับ ว่าจะพาน้องแก้วไปอาบสระน้ำนะครับ แต่ว่า น้องแก้วไม่กล้าลงน้ำนะครับ ไม่กล้าลงสระน้ำ แต่ลักกี้ลงได้นะครับน้องแก้วไม่กลัวนะครับน้องแก้วกลัว ทำอะไรกินหญ้า หากินหญ้าก่อน เลาะกินหญ้าแล้วมา อาบน้ำก่อนเร็ว มา นี่เร็ว มา ถึงแล้วนะครับที่อาบน้ำนะครับผม ของน้องแก้ว วันนี้ว่าจะพาลักกี้ไปลงเล่นน้ำสระหน่อยนะครับ ให้น้องแก้วอาบเสร็จก่อนนะครับผมเนาะ เขาเล่นโคลนแล้ว มีดินโคลนด้วย เล่นโถ ก็ให้อาบสบายใจหน่อยนะครับน้องแก้วมา ถอยถอย ถอย เล่นโคลนใหญ่เลย ปะปะ ปะเลย ปะเสีย ปะ ฮะ ฮะเสียไอ้ฮะฮะนี่ นอนอาบน้ำ อ่ะโคมแจ๊บลงได้นู่นนอนลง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  นอนลงนอนลงโคมแจ๊บมาแจ๊บลง นอนลงเสียไอ้นอนลง โคมแจ๊บอ่ะแจ๊บลงโคมแจ๊บ แจ๊บลงนอนลง นอนลงนอนลง นอนลง นอนลงนอนลงนอนนอนเลยนอน นอนลงนอนลง นอนลงนอนลงลง อ่ะนอนลง อ่ะนอนลง นอนลงอาบน้ำกินน้ำก่อนนะครับ หิวน้ำ ถอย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  ถอยเล่นไป ถอยไป ดูเล่น เล่นอะไรอีกเนาะแก้ว เอาเอา เล่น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  เล่นแล้วเล่นแล้ว อ๋อ มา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 สิมา มา เอา นิ่ง น้องแก้วอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ เดินออกกำลังกายต่อนะครับผม เดินหาของกินนะครับเดินหาของกิน ไปนู่นแล้ว มาเร็วมาเร็ว มา เนี่ย มา เดี๋ยวพ่อควานก็จะพาลักกี้ไปอาบน้ำต่อนะครับพาน้องแก้วเดินเล่นก่อนนะครับเนาะ ลักกี้วันนี้จะพาลงสระน้ำนะครับ สระน้ำใหญ่นะครับลักกี้ ก็จะมีล้อรถของน้องไปด้วยนะครับคอยดูจะหายอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ต้องพาตัวเล็กออกกำลังกายก่อนนะครับผม ไปนู่นแล้วไปถูต้นไม้นะครับไปถูต้นไม้ คัน ขอถูต้นไม้ก่อนนะครับก่อนกลับบ้าน คันเหลือเกินละน้องแก้วมณีนะครับ ตอนนี้ก็จะพาลักกี้ไปอาบน้ำต่อนะครับเพราะว่าน้องแก้วมณีอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับเพิ่งกลับมานะครับ ก็เดินนานเลยนะครับน้องแก้ววันนี้นะครับผมแกตอนนี้ลักกี้กำลังจะไปอาบน้ำนะครับ วันนี้จะไปอาบน้ำที่ไหนดีลักกี้วันนี้ จะพาไปอาบน้ำที่ไหนดีไปสระน้ำไหม ก็ไม่ได้ลงสระน้ำนานแล้วนะครับเนาะน้ำก็น่าจะเยอะนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับผม แต่ว่าวันนี้จะเอาไปกี่ล้อที่จะลงสระน้ำ ไปล้อเดียวก็พอมั้งเดี๋ยวหายอีก มาเร็วมา ไป เดินต่อ กว่าจะถึงสระน้ำก็ไกลอยู่นะครับผม นานเหมือนกันนะครับกว่าจะไปถึงนะครับเนาะ มาเร็ว ไปแล้วไปมา มาเร็วมาเร็ว มา มา ชุบะ เลย หิวกินอยู่ ขอกินก่อนขอกินก่อน เติมพลังก่อนจะไปอาบน้ำนะครับ มาเร็วมาเร็วมามา เกเกเกมาเร็ว มาวะ มา เลย มา เจ๊มา ไปนู่นแล้วนะครับนู่น มีสองล้อวันนี้ พาสองล้อไปอาบน้ำด้วยนะครับลักกี้ เดินไปนู่นแล้วนะครับ ไปถูต้นไม้อีกแล้วนะครับ ไม่ถึงง่ายแล้วครับ วันนี้ น่าจะไม่ถึงง่ายแล้ว อาบน้ำ คงไม่ได้อาบน้ำง่ายแล้วลักกี้ ถูต้นไม้จนขาวหมดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผม จะไปถึงไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็เดินทางจะไปอาบน้ำนะครับ ยังไม่ไปถึงไหนเลยลักกี้ครับผม แวะกินหญ้าข้างทางตลอดนะครับ ไม่ไปถึงไหนแล้วตอนนี้ นู่นแวะไปนู่นอีกแล้วนะครับนู่น ไปกินหญ้าก่อน น้ำจะได้อาบหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะไปนู่นแล้วมานี่เร็ว
สวัสดีนะคะ นี่ก็จะพาลักกี้นะคะ ไป ลงน้ำนะคะ อาบน้ำสระนะคะ ก็จะพาไป ลงน้ำสระนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็อากาศร้อนเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็ ตัวมอมแมมนะคะ จะพาไปอาบน้ำนะคะ จะได้เย็นๆนะคะ นี่นะคะ ก็จะไปลงน้ำนะคะพ่อขวัญก็จะพามาอาบน้ำนะคะ อาบน้ำชำระร่างกายนะคะ เพราะว่าตัวมอมแมมมากๆเลยนะคะลักกี้นะคะ ไม่รู้ว่ายางรถจะจมหายไปหรือเปล่านะคะ ต้องรอดูนะคะ ตอนขึ้นมานะคะ นี่ก็อาบน้ำนะคะโอ้เล่นใหญ่เลยนะคะ เนี่ยค่ะลักกี้นะคะ นี่ก็น้ำลึกอยู่เหมือนกันนะคะ เกือบจะกลางสระเลยนะคะ เกือบจะกลางสระเลยนะคะ ก็ลึกมากๆเลยนะคะ พ่อควานหายไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ไม่รู้ว่ายางรถจะจมไปหายไปอีกหรือเปล่านะคะ ต้องรอดูตอนขึ้นมานะคะ ต้องรอดูก่อนตอนขึ้นมาก่อนเนาะ แช่น้ำนะคะ เย็นสบายมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้สงสัยจะเย็นมากๆนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็อากาศร้อนมากเลยนะคะ ได้มาอาบน้ำก็เย็นสบายเลยนะคะ นี่นะคะ เล่นใหญ่เลยนะคะ จมไปเลยนะคะ น้ำลึกนะคะ น้ำลึกเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เกือบจะกลางสระเลยนะคะ ตรงนี้
เอาลงลงปุ๊บปุ๊บ
นะคะโอ้เล่นใหญ่เลยนะคะ เล่นน้ำใหญ่เลยนะคะลักกี้นะคะ เย็นสบายนะคะพ่อขวัญก็จมลงไปด้วยนะคะ ลักกี้แกล้งพ่อขวัญหรือเปล่านะคะ ดูนะคะ พ่อขวัญจะตกแล้วนะคะ ยังเกาะได้อยู่นะคะ ได้เล่นน้ำก็สบายตัวนะคะ ได้เล่นน้ำคลายร้อนนะคะก็สบายตัวมากๆเลยเนาะ เล่นใหญ่เลยลักกี้นะคะ ระวังล้อรถจะหายไปอีกนะคะลักกี้ นะคะฟ้าขาชี้ฟ้าเลยนะคะ จมลงไปเลยนะคะไปกลางสาแล้วนู่นนะคะ ไกลกลางสาแล้วนู่นนะคะ ตรงนี้ก็น้ำลึกนะคะน้ำลึกเหมือนกันนะคะ เนี่ยเดี๋ยวต้องขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าเย็นมากแล้วนะคะ
ล้อหายอีกแล้ว
ล้อหายอีกหรือเปล่านะคะรอดูนะคะ เราดูว่าล้อจะหายอีกหรือเปล่านะคะลักกี้
ล้อหาย
วันล้อหายนะคะ ล้อเล็กหายนะคะหายไปกับน้ำเลยนะคะดูสินะคะ
หายล้ออีกแล้วล้อหนึ่ง
หายอีกแล้วนะคะล้อรถ
เอา
หายไปเลย
หายอีกแล้ว
อันเล็กนะคะอันเล็กหาย ได้มาอันเดียวนะคะจะทำยังไง
เดี๋ยวมางมหา เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาหานะคะพรุ่งนี้ หาวันนี้คงไม่เจอนะคะ น้ำก็ลึกด้วยนะคะ
เอาไม่เอาไม่ไปเหรอ สงสัยรออีกแล้ว
สงสัยว่าล้อหายไปไหนนะคะจมน้ำไปแล้วนะคะล้อ นิ่งเลยนะคะยืนนิ่งเลย
ไปพรุ่งนี้ค่อยมาหา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาหานะคะพรุ่งนี้เนาะ
ดีเฮ้ย
ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ